ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ตีสามแล้ว ก็ตีสามสี่สิบสี่นาทีแล้วนะคะ หิวข้าวมาก แต่ประเด็นก็คือวันนี้เนี่ยมีเพื่อนมาอยู่ที่บ้านด้วยนะคะ แจงเพิ่งอัดเกมเสร็จเมื่อกี้เลย ไม่รู้ว่ามีอะไรกินไหม แต่เชื่อได้เลยว่าไอ้ปางอยู่ แจงไม่อดตายแน่นอนค่ะ ไปหามันกันดีกว่า หิวข้าวมาก ไม่รู้ว่าจะมีอะไรกินเปล่า ลงไปหามันก่อน โอ้ยเหนื่อยมากพอจะเกมเสร็จแต่ละวันตีสามตีสี่โอ้โห ไฟลืมเลยโอ้ยไอ้ปัง ยังไม่นอนเหรอ เออหิวข้าวอ่ะ โอ้ยตายแล้วดูสภาพ
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร ฉันเป็นมนุษย์ต่างดาว
หิวข้าวไปกินข้าวกัน
กินทำไม
ไม่ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะ มันมีอะไรขายบ้างหรอ
วิงการเดียนเลวิโอซา
แต่คิดว่าจะพาแบบไปไปกินไอ้นี่กันไหมแบบไปตลาดนัดแล้วไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยขับรถไปกินกันป่ะแล้วถ่ายคลิปด้วย
ตีสี่ ตีสี่
เออตีสามตอนนี้ตีสาม
สิ่งที่ทำได้ก็คือตลาดเช้าเท่านั้นเลยค่ะ รออีกสองชั่วโมงได้เวลาถ้าอย่างนั้นอะ
โอ้ยหิวข้าวอ่ะ
อ่ะแค่นี้นี่อ่ะ
อะไรอ่ะ
ขนมปังฝรั่งเศส
ไปเอามาจากไหน
ก็มันอยู่แถวนี้แหละ มันนานมากแล้วเออถึงขนาดเอามาถือเล่นได้แล้วอ่ะ มันแข็งมากแล้วอ่ะตอนเนี้ย โอ้
มีสองอันด้วย จะหมดอายุยัง
ใกล้แล้วนะ ถ้าไม่รีบกินอ่ะ มันจะกลายเป็นอาวุธแล้ว
แล้วมันกินกับอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ไปดูในตู้เย็นเดี๋ยวบ้านแกก็ของกินเยอะ
โอ้เปิดดู โอ้โห
จะกินเป็นของข้าวหรือของหวานนะ
ตู้เย็นฉันรกมากเขินนะเนี่ย กินไปของข้าวดีกว่า ไม่อยากกินของหวานเลย
เอ่อของข้าวอ๋อ ไอไอไอซีอิทดิสอะไส้กรอกอะแล้วก็มะม่วงไงของคาว
ข้าวตรงไหน
แล้วก็เนี่ยมะเขือเทศใช่ปะ แล้ว
อันนั้นแม่เอาไปทำยำ
แล้วก็ชีสใช่ปะเฮ้ยฮอทดอก
ฮอทดอกบ้านแกดิมันไม่ใช่ขนมปังฮอทดอกฮัลโหล
ไม่เป็นไรหรอกหน้าตามันคล้ายกัน แกทำได้ดี แกรังสรรค์อะไรได้หลายอย่างเลยดูจากตอนที่แกจำได้ไหมเบอร์เกอร์อ่ะ แกยังรังสรรค์ได้ออกมาน่ากินสุดๆไปเลย
โคตรเยอะอะไส้อุ๊ยน้ำหยดไส้กรอกแพ็ค
อืม
โอเคอะฝากถือหน่อย
อืม โอ้ยหนาว
แล้วเมื่อกี้เอาอะไรอีกนะ
ชีสมะเขือเทศ
อันนี้ด้วยอะค่ะเหี่ยว
เออ
พอแล้วแหละ อุ้ย
เฮ้ยมันร้องแล้วเร็วรีบปิดเร็วมันร้องแล้ว
ตู้เย็นร้องไปไปไปปิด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 
เฮ้ยมันร้องมันร้อง
ป้าค่ะทุกคนครั้งนี้เนี่ยเราจะทำฮอทดอกยักษ์กัน
ยักษ์
มาค่ะมุมเดิมคือต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวแจงเองเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้แบบว่าข้างล่างเท่าไหร่ก็เลยแบบของจะอยู่ที่ไหนก็คือจะอยู่ที่นั่นเลยนะคะส่วนใหญ่จะอยู่แต่ห้องทำงานของตัวเองแต่ครั้งนี้เนี่ยเราก็เหมือนเดิมเลยเราจะเอาของมา adapt ใช้นะคะทุกคนแต่ว่าเราจะมีตัวที่มาช่วย support นะคะนั่นก็คือเป็นกระดาษไขเหมือนเดิมอะไรอะ
ซอสอะมันมีแค่เนี้ย เอออะไรก็จะ
ซอสแถมฟรี โอเคระวังไว้ก่อนแล้วกันซอสแต่ไม่มีซอสที่บ้านไม่ค่อยกินซอสนะคะจะไม่ค่อยซื้อไว้เท่าไหร่ก็จะมีซอสซองนี่แหละเอาหัวไปจุ่มไส้กรอกหมดแล้วเป็นไรอ่ะ
ฉันก็ไม่เข้าใจว่าก็จะหิวอะไรตอนตีสี่อ่ะ
หิวอ่ะคือแกจะออกไปกินข้าวข้างนอกอาจจะไม่ต้องทำ
เรามาทำฮอทดอกกันเถอะค่ะเราชอบทำฮอทดอก
ประเด็นก็คือที่บ้านแจงอ่ะมันมีขนมปังฝรั่งเศสอันเนี้ยอยู่นานแล้วใกล้หมดอายุแล้วแหละแต่ว่าฟังเสียงฟังเสียงนะ
เอาไอ
คือมันแข็งมากทุกคนแต่มันเป็นปกตินะคะมันไม่ได้เสียเนาะเพราะว่าจริงๆขนมปังฝรั่งเศสเขาทำมาแบบข้างนอกมันแข็งอยู่แล้วแต่ข้างในมันจะออกนุ่มๆนิดนึง
มันอยู่ได้พันปีอ่ะคือเคย
แต่ตอนนี้พูดตรงๆว่าไม่รู้ว่าข้างในอ่ะมันจะนุ่มเหมือนเดิมหรือเปล่านะ
คือพ่อชอบซื้อขนมปังแบบนี้มาไว้ที่บ้านแล้วมันก็อยู่ได้พันปีจริงๆเว้ย
พ่อซื้อมาไปทำอะไร
ก็ชอบกินขนมปังแข็งๆชอบชอบกินอะไรแข็งๆ
แล้วแกชอบกินปะ โอเคพื้นที่ของพวกเรานะคะนี่แล้วก็เราจะมีขนมปังมีไส้กรอกแล้วก็มีผักที่แม่จริงๆแม่เอาไว้ทำยำนะคะแล้วก็หั่นทิ้งไว้แล้วก็มาใช้ก่อนก็คือจะมีหัวหอมแล้วก็มีมะเขือเทศนะคะแล้วก็ส่วนซอสเนี่ยก็คือของเหลือจากตู้เย็นเท่านั้นเลยนะ
ง่ายๆเมนูง่ายๆช่วงเมนูง่ายๆประจำวัน
เออ มีนี่ด้วยชีสที่เราเคยแกะใช้ไปแล้วนะคะมาเราเริ่มทำกันเลยดีกว่าก่อนอื่นเอาขนมปังมาแล้วเราก็จะแกะมันออกมาก่อน
หน้าตาของขนมปังฝรั่งเศสเอ้ย
ขนมปังฝรั่งเศส
เฮ้ย
ถูกแล้ว
จะโอเคคุณแกมันจะหั่นได้เหรอมันแข็งมากเลยอะ
หั่นได้แหละเพราะเรามีมีดที่ใช้หั่นขนมปัง
โอ้ อะการทำฮอทดอกอะแกต้องหั่นครึ่งมัน
ไม่ต้องหั่นตรงนี้หรอ
ก็ได้หมดอะ
หั่นยังไงดี
ตรงกลางก็ได้
นี่หรอ
ตรงกลางเลยไป
เอามา
ถ้าถ้าใครที่จะใช้มีดนะคะเราก็จะเล่นกับขนมปังฝรั่งเศสต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะแข็งแล้วต้องใช้แรงเยอะด้วยค่ะก็ขอไม่ยุ่งแล้วกันทำเลยเพราะว่าเดี๋ยวโดนบาดน่ากลัวเกิน
จริงจังเกินขอโทษจริงๆนะคะถ้าเรากินผิดวิธีแต่มันต้องกินแล้วแหละมันหิวอะ
เฮ้ยได้ได้ได้พอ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 
โอเคประมาณนี้
นี่ค่ะพี่แจงดูเราก็จะแหวกมันออกมาได้ประมาณนึงนะคะข้างในเนี่ยบอกได้เลยว่าแข็งพอๆกับข้างนอกเลยค่ะตอนนี้
เฮ้ยข้างในนุ่ม
อืมอย่าโกหกคนดู
แกก็กดตรงกลาง
ก็มันแค่ตรงกลางไง
อ่ะตรงกลางอ่ะนุ่มขอบขอบแข็งอยู่ทุกฟังเขารู้เขาฟังเสียง
ประมาณ
เฮ้ยมันควรมีผักอีกปะเออแกลองไปหยิบดีไปดูดีผักกาดเขียวในตู้เย็นเหมือนจะมีอยู่นะ
นี่ พี่แดนฉันเอาแอปเปิลมาว่าเผื่อว่าอยากใส่แอปเปิลนะกับ
ของปลอม
เอ้า
อ่ะงั้นแกเอาผักออกมาให้หน่อยแม่แลบผักไว้มันจะได้ไม่ไม่ดำ
เรียก ฟลอยออกมาจะฟลอยออกมาจะฟลอย
คนละแลบ
เออจะเอามะเขือเทศออกมาจะฟลอยออกมาจะฟลอย
เป็นอะไรอ่ะ
แบบ
โอ้โหแต่ไส้กรอกนี่คือเยอะมากนะ ฮึบ วางรองวางรอง แล้วเดี๋ยวเราจะให้ปางกินโชว์
เอาอีกแล้ว ไหนบอกว่าหิว
ก็กินด้วยกันไง
ไม่ใช่คนหิวเลยสักนิด
มันเยอะอ่ะ วางไป นี่คือผักกาดแก้วนี่
เอ้า นี่ใส่มาตั้งนานไม่รู้มันมันคือผักกาดแก้วอ่ะ
อ๋อผักกาดแก้วตอนแรกนึกว่าผักกาดเขียวผักกาดหอมเอ้ยผักกาดแก้วคือผักกาดหอมเนาะ
คือบางทีอ่ะฉันก็เคยคิดนะเว้ยว่าฉันอยากจะรู้ประวัติของฮอทดอกเหมือนกัน
เออต่อไปนะคะอันนี้คือผัก อาจจะยังดูแบบเออดูแบบ หิวแหละ เอามา
อ๋อค่ะให้
แย่มากไม่เอาออนใหม่เลย
อืม
อร่อยปะ
หนังเกลือบ
เดี๋ยวขอลองชิมหน่อยดิ
อืมไส้ชีสด้วยอ่ะ
โอ้ไส้กรอกมีมีชีสด้วยโคตรอร่อยเลย
อืม เราลองใส่ไส้กรอกกี่อันมันถึงจะเต็มอัน
ร้อยอัน เราจะวางไส้กรอกไว้นะคะ
เคยกินฮอทดอกของอีเกียอยู่นะทุกคนขนมปังเขาจะต้องนุ่มๆ
วาง เดี๋ยวนะแต่จริงๆเราต้องใส่ชีสก่อนวางฮอทดอกไม่เหรอ
เขาจะรู้ว่าเคยกิน
ทำไมอ่ะก็อยากกินชีสด้วยอ่ะ
ในนี้ไม่พอหรอ
ไอ้ปานตอนนี้หิวแล้วแหละตอนแรกคือไม่หิวตอนนี้หิวแล้วใช่ไหม
อร่อยดี งั้นเดี๋ยวเราเอาขนมปังฝรั่งเศสของเราเนี่ยไปใส่ไมโครเวฟกัน
ช่วยกัน ไม่พออ่ะมันชิ้นใหญ่มาก ชิ้นใหญ่ขนาดนี้ไม่จะใส่ได้ นี่ กินยังไงวะ
เมนูกินง่าย
ทำอ่ะไม่ยากนะ แต่กินอ่ะน่าจะยากอยู่
คนกินตายคนคายรอดได้ละ
โอเคแล้วก็ค่อยเอาไส้กรอกลงนะคะนี่ โปะ เอาแล้วผักอันเนี้ย หอมกับมะเขือเทศ
วางข้างบนหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าไม่เคยทำ ปกติกินฮ็อทด็อกก็คือมีแต่แป้งกับไส้กรอก
เอาไว้ข้างล่างแล้วกันเวลากัดมันจะได้ไม่หลุด เฮ้ยมันต้องวางสอดข้างๆเอ
เอาแทรกเอาแทรกเออ
อ
เอาแทรกลงไป
ให้มันแบบโผล่หัวขึ้นมานิดนึงเออ
ดูดีขึ้นปะ
นิดนึงอ่ะ
ฝีมือนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ย
แค่เอาทุกอย่างมาเรียงไว้บนขนมปัง บอกดูดีเลยทีเดียว
ใส่หอมไหมคะ
ใส่ก็ได้ค่ะ
นิดนึงแล้วกันเนาะ จะได้ดูแบบดูสวยๆหน่อยเดี๋ยวเราจะโชว์หน้าตาให้ดูทีเดียวนะคะทุกคน ทำไปกินไป สบายใจเวอร์
เราก็ต้องค่อยๆเรียงฮอทดอกลงไปนะคะ
ให้ให้ดูหน้าก่อน สวยไหม
ก็ใช้ได้อยู่นะ ว้าว
โอเคค่ะทุกคนถึงขั้นตอนสำคัญของพวกเราแล้วนั่นก็คือการใส่ซอสซึ่งซอสที่เรามีเนี่ยก็เป็นซอสที่มาจาก เบอร์เกอร์คิง อ่ะนี่เบอร์เกอร์คิง ketchup หมดเลยนะคะแล้วก็มีอ่ามีแม็กด้วยอ่ามีซอสแม็กอ่ะ เค เอฟ ซี เอาไหน
ต้องทำให้มันเป็นเส้นเหมือนกับที่ร้านเขาทำเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เฮ้ย นึกถึงปริมาณขนมปังด้วย ว่ามันเพียงพอไหมเฮ้ยอย่าห่างกันเกินไป
เราเดี๋ยวเราเดี๋ยวดิเดี๋ยวเราบีบต่อโหน่ากินมากประเด็นคือ
กินยังไง
แกกินให้ดูกัน
พร้อมกัน
ไปฉันดัดฟันไง
ไม่ได้ก็ต้องพร้อมกัน
อ่ะโอเค
เอาแล้วนะ หนึ่งสองสาม ให้ยังไงก็ไม่ถึงตัวขนมปัง อืมขนมปังล้วนค่ะ
ฉันกินฉันกินชีสไปแล้วเนี่ย
อืม
โอ้โห
อืมทำยังไงให้มันถึงเนื้อได้วะ
ดึงมันออกมา
เฮ้ยอย่าดึงไส้กรอกทีนี้ไอ้ขี้โกง
ต้องเข้าใจนะทุกคนว่าแจงดัดฟัน ถ้าการขนมปังแข็งๆนี่ทำทำยากมาก เออเออเอาปังไอ้ปังเอาจริงๆมันจะกินง่ายกว่านี้นะถ้าสมมติว่าเรามีดหั่น แล้วก็กินคำๆไม่ชอบอีก
โว้ย มันคืออะไร
ขนมปัง
ฮอทดอก
เออฮอทดอกก็ได้
ฮอทดอกเขากินกันยังไง
อย่างนี้
เออ โอ้ย เดี๋ยวแยกชิ้นส่วนมันเนี่ย
ฉันอะไม่ถึงแน่เพราะอะไรไหม แกะไม่ออก
อ๋อจะกินได้กันไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะจะอมไปแล้วขนมปังเปียกอะไรแบบนี้ จริงๆแล้วว่าขนมปังฝรั่งเศสอ่ะเขาเอามาหั่นเป็นท่อนๆนะคะเป็นชิ้นๆแล้วก็วาง วางเป็นชีสแล้วก็วางเป็นแฮมวางเป็นไส้กรอกเนี่ยข้างบนแล้วก็กิน โอ้โหปังพยายามเบอร์ <laughs> ไอ้ปังกินทุกอย่างพร้อมกันแล้วเย้
จะทำได้ฉันทำได้
เอาเป็นว่านะคะครั้งนี้เนี่ยแจงกับน้องปางก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบให้เราทำอาหารแปลกๆหรือว่าหาอะไรมารังสรรค์ทำให้ดูกันเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะและถ้าใครอยากให้เราทำอะไรหรือมีไอเดียเด็ดๆก็คอมเมนต์ไปได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับครั้งนี้เนี่ยการทำฮ็อทด็อกไซส์ยักษ์ของเราสองคนคงต้องขอตัวลาไปกินให้หมดก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอ๋ออย่าลืม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับแจงด้วยนะแล้วก็น้องปรางสุนีวิวี และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเวลาที่เราสองคนลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะสำหรับครั้งนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวไปกินให้หมดก่อนนะทุกคน
อ่ะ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 
เฮ้ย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 อ่า
อะไรอ่ะ
กลางขา ทุกคนดูดิ ยีฟัน
เหล็กเบี้ยวอ่ะ
เฮ้ยเหล็กเบี้ยวมีเด็กเหล็กเบี้ยวว่ะ
เหล็กเบี้ยวเลยอ่ะเบี้ยวแบบเบี้ยวไปแล้วอ่ะ
โดนหมอดุแน่
ไอ้ยังดูหรอเหล็กเบี้ยวว่ะเหล็กเบี้ยวเลยอ่ะ
ตลกค่ะ
ไปหาหมอกี่โมงอะนี่กี่โมงละ
ไม่รู้ว่าแกไว้อย่างนี้ได้ไหมล่ะสักสองอาทิตย์
โอ้ โห
กินของแข็งได้แล้วนะเหล็กเบี้ยวแล้ว